Honkai Star Rail วันนี้เราอยู่การ preview ตัวละครที่กำลังจะเข้ามาใหม่ใน patch 1.2 อย่าง Kafka สวัสดีฮะเรา MawMeow ch เอง ตัวละคร Kafka นั้นถ้าจะบอกว่าเป็นตัวละครใหม่ก็คงจะพูดได้ไม่เต็มปากสักเท่าไหร่ เพราะถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยตัวละคร Kafka ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครแรกที่เราจะได้เล่นเป็นตัวแรกในตอนต้นเกมเลยด้วยซ้ำถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามนะแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าตัวละครนี้มี skill ยังไงและทำอะไรได้บ้าง เราก็ขอฝากสปอนเซอร์อย่างร้านเติมเกม Maru Shop ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นสายเติมแบบเราและอยากเติมเกมในราคาที่คุ้มค่าและถูกกว่าเติมเอง สูงสุดถึง 40% กันเลยทีเดียว ก็สามารถไปเติมได้ที่ร้าน Maru Shop ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน สะดวกและการันตีความปลอดภัย เพราะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะฮะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Maru Shop ได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์เนี่ยลิงก์เราแปะไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วนะฮะตัวละคร Kafka นั้นก็เป็นตัวละคร 5 ดาวธาตุไฟฟ้าที่อยู่ใน path ลบล้าง ซึ่งมีความสามารถหลักที่เป็นจุดเด่นคือการทำ damage ช็อตไฟฟ้าหรือ damage ต่อเนื่อง และเพิ่ม damage ต่อเนื่องที่อยู่บนตัวศัตรูได้อีกด้วย เรามาดูข้อมูล skill และความสามารถของ Kafka กันเลยดีกว่า การโจมตีปกติของ Kafka นั้นก็ไม่มีอะไรมากนะฮะและอาจจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แต่ในส่วนของ skill ต่อสู้นั้นเรียกได้ว่าเป็น skill หากินเลยก็ว่าได้ skill ต่อสู้นั้นมีความสามารถในการสร้าง damage ไฟฟ้าใส่ศัตรูเป้าหมายและศัตรูด้านข้าง ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ skill ต่อสู้ของเซอร์วอลเลย อีกทั้งถ้าศัตรูติดสถานะ damage ต่อเนื่องอยู่จะทำการทำ damage เพิ่มเติมจาก damage ต่อเนื่องนั้นด้วย เราขออธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเผื่อใครไม่เข้าใจหลักการทำงานของ damage ต่อเนื่อง ปกติแล้วเนี่ย damage ต่อเนื่องจะทำงานต่อเมื่อเริ่มต้น turn ของคนที่โดน damage ต่อเนื่อง จึงทำให้ปกติแล้วเนี่ย damage ต่อเนื่องนั้นค่อนข้างที่จะมาช้าและหวังผลระยะยาวเท่านั้นแต่ skill ต่อสู้ของ Kafka นั้นจะทำการสร้าง damage ต่อเนื่องนั้นโดยทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้ถึง turn ศัตรู โดยถ้าเรายิ่งแปะ damage ต่อเนื่องบนตัวศัตรูเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ไฟฟ้าเผาไหม้เลือดไหลหรือลมเฉือนก็ตาม skill ต่อสู้ของ Kafka นั้นก็จะยิ่งแรงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของท่าไม้ตาย ท่าไม้ตายเนี่ยจะทำการสร้าง damage หมู่และทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะช็อตไฟฟ้า ก็คล้ายๆกับเซอร์วาลเหมือนกันเลย และศัตรูที่ติดสถานะช็อตไฟฟ้าอยู่เนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มเติมจากของเดิมโดยทันที ซึ่งสถานะช็อตไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ได้เป็นเวลา 2 turn ฟังแล้วอาจจะงงๆหน่อยนะฮะแต่ skill นี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ถ้าเลื่อนขั้นตัวละครไปถึงระดับที่ 2 แล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสร้าง damage ต่อเนื่องทั้งหมดทันทีแทน มันก็จะคล้ายๆกับ skill ต่อสู้นะฮะแต่ก็จะเป็นแบบหมู่นั่นเอง และสุดท้ายก็จะเป็น skill พรสวรรค์ที่จะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง เงื่อนไขคือถ้าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยทำการโจมตีปกติใส่ศัตรู Kafka ก็จะโจมตีซ้ำเข้าไปทันที 1 ครั้งนั่นเอง ซึ่งศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยจะติดสถานะช็อตไฟฟ้าแบบเดียวกับท่าไม้ตายเลยนั่นเอง แต่พรสวรรค์นี้เนี่ยจะใช้ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 turn เท่านั้น โดยจากข้อมูลตรงนี้นะฮะถ้าเรามาวิเคราะห์ gameplay ของ Kafka กันดีๆแล้ว เรามองว่าตัวละครนี้ค่อนข้างที่จะออกไปในทางตัว sub DPS มากกว่าตัว DPS หลักของทีม เพราะด้วยการทำ damage ต่อเนื่องของ Kafka นั้นนอกจาก damage ช็อตไฟฟ้าที่เป็น damage ต่อเนื่องของ Kafka แล้วเนี่ย damage ต่อเนื่องอื่นๆนั้นต้องอาศัย damage เดิมที่มีอยู่แล้วซะเป็นส่วนใหญ่ จึงทำให้ถ้าเราไม่ได้ปั้นตัว damage ต่อเนื่องตัวอื่นๆแล้วเนี่ย skill ต่อสู้ของ Kafka นั้นก็จะไม่ได้แรงขนาดนั้นนั่นเอง แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเล่น Kafka เป็น main DPS ไม่ได้นะฮะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยตัวคูณของ Kafka ก็เรียกได้ว่าแรงมากๆอยู่พอสมควรเลย ถ้าเราเล่นเป็นสายช็อตไฟฟ้า pure ๆเนี่ยมันก็เล่นได้เช่นกัน แต่ก็จะรีดประสิทธิภาพของตัวละครออกมาไม่ได้เต็มที่ก็เท่านั้น และในส่วนของ Light Cone ประจำตัวเนี่ยสำหรับใครที่ลังเลว่าจะเปิดดีไหม เราแนะนำว่าไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะแค่ 4 ดาวอย่างประจำตัวของแซมโปหรือสายฟรีอย่างเฟอร์มาตาเนี่ยก็เพียงพอแล้ว และสำหรับสายที่เล่นได้เนี่ยเท่าที่เราดูนะฮะ Kafka ก็จะเล่นได้อยู่ 2 สายนั่นก็คือ สายตัว sup damage pure ๆที่จะใช้ Kafka เล่นคู่กับตัว damage ต่อเนื่อง และใช้ Kafka เป็นตัว trigger damage ต่อเนื่องเป็นหลัก โดยสายนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ความเร็วและค่ารีพลังงานเป็นหลัก แต่ก็จะไม่ได้เน้น damage มากนัก เพราะหลักๆแล้วเนี่ยสายนี้จะใช้ damage ต่อเนื่องของเพื่อนในทีมและตัวคูณ skill ของ Kafka เท่านั้น และอีกสายหนึ่งนะฮะนั่นคือสาย damage สายนี้เนี่ยจะใช้ตัว Kafka เป็นคนทำ damage ร่วมกับตัว damage ต่อเนื่องอื่นๆ ซึ่งสายนี้จะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักเพื่อทำ damage และเพิ่มความเสียหายของการช็อตไฟฟ้าของ Kafka เอง แต่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละคร Kafka โดยรวมแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะฮะแต่ก็เล่นยากด้วยเช่นกัน อันว่าเดี๋ยวตัวมันมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวและการบิวตัวละครอีกทีละกันนะฮะ แต่ถ้าใครชอบการวิเคราะห์ตัวละครแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเพิ่มเติมมาให้เรารู้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะฮะ เจอกันทีคลิปหน้า แล้วเจอกัน